ครับกลับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยที่ติดตามข่าวสารนะครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยครับเรา มาแสดงความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในภาคใต้นะครับที่ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นถึงความลำบากนะครับการเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมหนัก หลายรอบหลายพื้นที่ซึ่งยังถูกตัดขาดศูนย์อพยพบางแห่งยังไม่พร้อมตามที่ควรจะเป็นนะครับทั้งเรื่องอาหารน้ำดื่มการดูแลผู้สูงอายุเด็กเล็กผู้ป่วยติดเตียงในขณะที่การสั่งการจากส่วนกลางเนี่ยก็ยังมีความล่าช้าไม่ทันกับสถานการณ์จริงนะครับ ผมต้องเรียนว่าในเบื้องต้นนะครับพรรคเพื่อไทยให้กำลังใจรัฐบาลนะครับในการทำภารกิจนี้นะครับอยากจะให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับให้กำลังใจกันและกันนะครับพรรคเพื่อไทยครับในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองเป็นสถาบันและก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยวันนี้เราได้ทำการประสานงานนะครับกับสมาคมประมงจังหวัดสงขลาและสมาชิกพรรคในหลายๆจังหวัด